สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มาทำ random ในหัวข้อ คนที่บล็อกเราไป เขาจะปลดบล็อกเราไหม เรามาดูกันนะคะสำหรับใครที่ถูกบล็อกถูกปิดกั้น ไม่ว่าจะเป็นการปิดกั้นการติดต่อสื่อสาร หรือปิดกั้นใจปิดกั้นความรู้สึกหรือหนีหายออกไปจากชีวิตของคุณเลย โดยไม่บอกเหตุผลใดๆ เรามาดูกันนะคะว่าคนคนนั้นจะปลดบล็อกคุณไหมหรือจะติดต่อคุณมาเพื่อบอกความจริงเพื่อมาเคลียร์ใจ เพื่อมาบอกสาเหตุจริงๆที่เขาหายไปกับคุณไหมเรามาดูกันนะคะจะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เขาบล็อกคุณไป เขาจะปลดบล็อกคุณไหมคนที่นิ่งคนที่เงียบคนที่หายไปจากชีวิตของคุณ เขาจะกลับมาเคลียร์ใจและบอกเหตุผลจริงๆกับคุณไหมเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่เด็กถือถ้วยขึ้นมาจ๋าบอกเลยว่าจากคำถามของ topic เรา คนคนนี้สุดท้ายแล้วจะปลดบล็อกคุณ คนคนนี้สุดท้ายแล้วจะติดต่อคุณมา แต่การปลดบล็อกหรือการติดต่อคุณมา มันอาจจะเป็นการติดต่อมาในแบบที่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะคะ อาจจะเป็นการติดต่อมาเพื่อหยั่งเชิงดูปฏิกิริยาว่าคุณยัง อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือคุณมีใครคนอื่นแล้วหรือยัง เขาอาจจะมีการทักทายมาเล็กๆน้อยๆ เพื่อดูปฏิกิริยาของคุณนะคะ แต่พลังงานเป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ และน้อยกว่าคุณค่อนข้างมาก เขาจะปลดบล็อกและติดต่อคุณมานะคะ Judgment Judgment ขึ้นมาคุณกับเขาใช้คำว่ายังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันนะคะ คุณกับเขามีความเป็นคู่เวรคู่กรรมกันชัดเจน ความรักต่างวัย ความเป็นคู่เวรคู่กรรม และยังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน ดังนั้นคนคนนี้ยังจะกลับมา ยังจะติดต่อคุณมา ยังจะกลับมาอธิบายถึงสาเหตุที่หายไป เพื่อทำให้คุณรับรู้และเข้าใจ แต่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ เพราะมันมีความเป็นคู่เวรคู่กรรม ดังนั้นสิ่งที่เขาบอกคุณมันอาจจะไม่จริงทั้งหมด มันอาจจะเป็นเรื่องโกหก แต่บางเคสบางกรณีหรือบางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นในวันที่เขาติดต่อมาหรือในวันที่เขาพยายามอธิบายอะไรให้คุณเข้าใจ ขอให้คุณประเมินและชั่งน้ำหนักสิ่งที่เขาพูดนะคะ แล้วดูว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหน เพราะจ๋าก็ยังเห็นสัญญาณของความไม่จริงใจอยู่ในนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีความรู้สึกผิด และรู้สึกอยากกลับมาจริงๆก็ตามนะคะ เด็กถือไม้เท้าเป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณจริงๆนะคะ เขาจะกลับเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กับคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้ตอบคุณทุกคำถาม เพราะพลังงานความเป็นเด็กของเขาในบางคำถามเขาก็อาจจะยังไม่พร้อม ถึงแม้เขาจะหายไปนาน ถึงแม้เขาจะนิ่งไปนาน แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะตอบคุณในบางเรื่องบางประเด็น ดังนั้นพอคุณถามในเรื่องที่เขาไม่อยากตอบ เขาก็จะเปลี่ยนเรื่องหรือเบี่ยงประเด็นไปทางอื่นนะคะ คนคนนี้จะเลือกตอบเฉพาะที่เขาตอบได้และรู้สึกว่าถ้าตอบแล้วมันเป็นผลประโยชน์ต่อความสัมพันธ์หรือเป็นผลประโยชน์ต่อเขา เขาจะตอบคุณนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่มันจะทำให้เขามีคะแนนติดลบ หรือทำให้เกิดผลกระทบกับเราสองคน เขาก็เลือกที่จะไม่ตอบคุณนะคะ 1เหรียญ แต่การติดต่อมาในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเริ่มต้นมันจะเป็นการติดต่อมาที่ดูเหมือนแค่หยั่งเชิง ดูเหมือนไม่ชัดเจน ดูเหมือนไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่สุดท้ายคุณจะรู้ได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเขากลับมาเพราะอะไร คนคนนี้จะพูดจะคุยกับคุณอย่างชัดเจนถึงเหตุผลในการหายไป และเหตุผลในการติดต่อคุณมาในครั้งนี้ คุณจะได้รับความชัดเจนในระดับที่คุณพึงพอใจ จะรู้สึกว่าคุณจะพึงพอใจกับสิ่งที่คุณได้รับความชัดเจนและคำตอบที่คุณได้รับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ 100% หรือมันอาจจะมีบางเรื่องที่มันไม่สมเหตุสมผลบ้าง แต่คุณมองว่าคุณรับได้ และคุณโอเคกับมัน ดังนั้นคุณจะได้รับความชัดเจน ได้รับคำตอบที่คุณพึงพอใจนะคะ The Fool แต่การกลับมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่การกลับมาในเชิงการให้สถานะหรือกลับมาเป็นกันเป็นความสัมพันธ์แบบเดิมในทันที มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างยังไม่ชัดเจน ยังไม่มีสถานะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหึงหวงกัน เหมือนคนที่กลับมาคุยกันอีกครั้ง แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน ถึงแม้ก่อนหน้านี้ คุณจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันไปถึงระดับไหนแล้วก็ตาม แต่การกลับมาคุยการกลับมาหากันในครั้งนี้ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะในช่วงแรกมันจะไม่ได้สามารถเรียกได้เต็มปากว่าเป็นแฟน เป็นคนรัก หรือเป็นอะไรที่ชัดเจน เหมือนเป็นแค่คนคุยหรือแค่คนที่คุยแก้เหงามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกในช่วงแรกอาจจะทำให้คุณนอย อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ หรืออาจจะทำให้คุณบางคนไม่อยากไปต่อ เพราะความที่เขาก็ไม่ได้ชัดเจนกับคุณมากพอว่าเขาจะคุยกับคุณ แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาจะบอกคุณว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่มันก็ไม่ได้มีความชัดเจนให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ The Lover และที่สำคัญนะคะ การกลับมาของเขาขอให้คุณเช็คให้ดีนะคะ เพราะเหมือนที่จ๋าบอกไปตั้งแต่ใบที่2 บางคนเขาอาจจะกลับมา แต่เขาอาจจะบอกความจริงกับคุณบ้าง ไม่บอกความไม่จริงบ้าง ดังนั้นบางคนบางกรณีขอให้คุณเช็คให้ดี เพราะอาจจะมีใครบางคู่ที่เขาแอบซ่อนคนอื่นไว้ข้างหลัง หรือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อนอยู่แต่ตัดคุณไม่ขาด ก็เลยกลับมาหาคุณทั้งๆที่อีกคนหนึ่งก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์เช่นกัน ดังนั้นขอให้คุณเช็คให้ดีแล้วก็คิดให้รอบคอบนะคะ ขอให้เช็คให้ละเอียดก่อนที่จะกลับไปให้เขาพิสูจน์ ให้เขาแสดงความจริงใจให้คุณเห็นก่อน เพราะมันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นความรักสองเรา 2-3 คนได้ ถ้าหากคุณรีบร้อนกลับไปนะคะ 9 ดาบ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้เขาปลดบล็อกคุณแล้วกลับมาจ๋าก็ไม่เห็นว่าคุณจะมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังจะสร้างความเครียดความวิตกกังวลให้กับคุณได้ เหมือนที่จ๋าบอกตั้งแต่เมื่อกี้นะคะว่าการกลับมาในช่วงแรกถึงแม้ว่ามันจะมีความชัดเจน ว่าเขากลับมาเพราะต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่เขาก็ยังจะไม่ให้สถานะไม่ให้ status กับคุณ ไม่บอกใครเรื่องของคุณ แล้วที่หนำซ้ำบางกรณีเขาก็อาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ หรือ มีการกระทำที่ทำให้คุณสงสัยว่าเขามีคนอื่นนอกจากคุณไหม มันก็จะทำให้คุณมีความเครียดความกังวล แล้วก็ไม่ได้มีความสุขกับการกลับมาเริ่มต้นใหม่นี้เท่าที่ควรนะคะ 2 ดาบและสุดท้ายจ๋ามองว่ามันจะอยู่ในจุดที่คุณจะตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถึงแม้ว่าคุณยังจะมีความผูกพันกับเขา ถึงแม้ว่าคุณอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ แต่การที่เขาไม่ยอมชัดเจนกับคุณเหมือนที่เขาพูด คำพูดอีกอย่าง การกระทำอีกอย่าง บอกคุณว่าอยากกลับมาเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ยอมเปิดตัวคุณ ไม่ยอมบอกใครเรื่องคุณ แล้วยังทำตัวเหมือนคนโสด แถมบางกรณียังทำตัวลับๆล่อๆ มาๆหายๆ เพราะแอบซ่อนคนอื่นเอาไว้ ดังนั้นคุณจะเริ่มตัดสินใจนะคะว่าความสุขกับความทุกข์ที่คุณได้รับจากเขา อันไหนมันมากกว่ากัน ถ้าหากความทุกข์มากกว่าคุณก็มีโอกาสที่จะตัดเขาทิ้ง และไม่ยอมกลับไป แต่ถ้าหากความสุขมันยังเยอะกว่า คุณก็อาจจะลังเลและอาจจะยอมให้โอกาสเขานะคะ 1ไม้เท้า แต่จ๋าเห็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆมันมีความชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่มันยังไม่เห็นความลงหลักปักฐาน แต่พอ1ไม้เท้าขึ้นมาจ๋าเห็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นจ๋าคิดว่าสุดท้ายคุณจะตัดสินใจอยู่ต่อ เพราะเขาอาจจะเคลียร์ประเด็นเคลียร์ใจให้กับคุณได้นะคะ เขาอาจจะยอมให้ความชัดเจนกับคุณในที่สุดเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มกัน แต่เห็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นมีแนวโน้มสูงนะคะ ว่าต่อให้คุณจะเจอความเครียดหรือเจออะไรเข้ามา คุณก็ยังจะให้โอกาสเขาคนนี้เหมือนเดิม เดท จ๋ามองว่าสุดท้ายเขาจะยอมจบความรักอิสระ จะยอมจบความไม่ชัดเจน และยอมจบกับความสัมพันธ์ซ้อน หรือความสัมพันธ์อื่นที่ดึงเข้ามา คนคนนี้จะยอมจบกับสิ่งเหล่านี้แล้วเลือกคุณค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา นี่คือเหตุผลที่ทำให้มีสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เพราะเขาคนนี้สุดท้ายแล้วพอถึงวันที่คุณเริ่มตัดสินใจที่จะ เดินออกจากความสัมพันธ์หรืออยู่ต่อ เขาจะจับสัญญาณได้แล้วเขาจะยอมทิ้งชีวิตอิสระ ยอมทิ้งชีวิตลั้นลา แล้วมาให้ความชัดเจนกับคุณเปิดตัวคุณให้คนอื่นรับรู้เรื่องของคุณ และตัดความสัมพันธ์อื่นใดออกไปจากความสัมพันธ์แล้วเหลือคุณกับเขาเท่านั้นนะคะ 9ถ้วย แต่ความแพรวพราวของเขาก็ยังไม่หมดนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเลือกคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ และถึงแม้ว่าเขาจะขึ้น status หรือทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเขามีคุณเป็นคนรักแล้วก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดความมีเสน่ห์เขาได้ เขาก็อาจจะยังมีคนเข้าหา ก็อาจจะยังมีคนอยากเข้ามาในความสัมพันธ์ ดังนั้นก็ขอให้คุณพยายามเข้าใจเขาด้วยนะคะ เพราะบางครั้งตัวเขาไม่ได้เริ่ม แต่คนอื่นอยากมาเริ่มกับเขา ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในความเป็นเขา เพราะเขาพร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้กับคุณอยู่แล้ว สัญญาณของ1เหรียญ สัญญาณของ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่อย่างชัดเจน และการที่เขายอมตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ นั่นคือเขาเลือกคุณแล้ว ดังนั้นหลังจากนี้มันต้องใช้ความเชื่อใจ ความมั่นใจ และความไว้ใจกันค่อนข้างมาก และมันต้องใช้กำลังใจของคุณเยอะพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะคนที่เคยถูกนอกกายนอกใจมาก่อน คุณอาจจะต้องใช้ความกำลังใจของตัวเองมากๆในการที่จะกลับมาเชื่อใจเขาให้ได้นะคะ แต่คนคนนี้ยังกลับมาเป็นคนที่คุณเชื่อใจได้อยู่นะคะ ไนท์ถือไม้เท้า และที่สำคัญเขาพร้อมแล้วที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือทำในสิ่งที่คุณต้องการ เด็กน้อยคนนี้นะคะกำลังจะเดินทางกลับมาทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่สมควรจะเป็น บางคนนะคะ คุณกับเขาอาจจะตัดจบเลิกลากันเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หรืออาจจะตัดจบเลิกลากันมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ คนคนนี้กำลังจะกลับมาเร็วที่สุดคือภายใน 1 เดือนนับจากนี้ หรือช้าที่สุดไม่เกินเดือนมิถุนายนนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 11 21 31 คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 คนที่เกิดวันที่ 13 23 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ